Vale, vale.

ไปติดยังไงครับไปติดยังไงครับดีไปมัดไม้มัดไม้เสร็จก็จะออกมาเห็นน้ำมันแรงก็เลยเดินไปแล้วไม่กล้าเพราะนี่อยู่คนเดียวไงก็เลยตอยออกมาตั้งหลักก่อนครับผมพอตั้งหลักเสร็จอ้าวก็เลยโทรไปบอกเพื่อนให้มาช่วยให้มาช่วยคือถ้าผมไปคนเดียวถ้าเกิดผมลื่นเลี้ยวรมาผมจะช่วยอันนี้ออก้โดเยือได้เลยทีนี้นะผมก็เลยต้องไปตั้งหลักผมไปบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นดูน้ำน้ำถึงนี่แล้วนะน้ำถึงนี่เสร็จถ้าน้ำเถึงระดับนี้ผมก็ต้องขึ้นไปคาน คือถึงจะต้องระวังตลอดเพราะ้ตับน้ำมั่งเพราะว่าถ้าทขาตับน้ำผมก็สื่อสารไม่ได้เพราะเสียงน้ำมันมันมันดังมากทุกทีง่ายครับน้ำมาเร็งไหมครับตอนนี้มาเร็วมาเร็วแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ตอนนี้น้ำมาก็ตอนที่ว่าผมจะข้ามน้ำขนาดนี้ผมจะข้ามแล้มันจะเอาไม่อยู่เลยเพราะตรงนั้นเป็นยิ่งนุ่งถ้าเกิดผมไปคนเดียวผมยื่นมามันเชื่อมตัวเองได้ผมก็จะหนักกว่านั้นผมก็รอเขาตามด้วยเลยน้ำถึงแค่นี้แล้วนะ เราก็เลยพยายามมันช่วยตลอดนี่ครับครับผมตอนนติดอยู่นานไหมครับแต่เป็นเป็นชั่วโมงไหมเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงประมาณประมาณสองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงนะัสามชั่วโมงครับแล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ยอ๋อชื่อสุทนัยครับสุทนัยครับธนายนามกุลอะไรครับแท้ผู้ครับแท้ผู้นะอายุกี่ปีเนี่ยห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ปียังแข็งแรงนะยังไหวน้ำได้อยู่ รู้วั้อยู่ไหนบ้านอยู่ไหนอยู่นราเขา,า <พอ S 1> มาช่วยเพื่อนที่ที่ที่นี่ครับออกมาจากที่นี่มาช่วยมา <ขอ S 2> ช่วย <ขอ S 2> ทำอะไรครับมาช่วยเชื่อมไน้รุแล้วก็ว มารับจ้างอ่าซ่อมสมุดให้เขาที่นี่มาช่วยเฉยเอ๋อมาช่วยเฉยเสยครับครับมาช่วยแบบเคื่องขอช่วยช่วงว่างเพ็ื่องขอช่วยนะครับถือว่าถือว่าสติดีสติดีไม่ว่คือโคบอกเฟินตลอดเลยตอนนี้อยู่นี่นะาไม่เป็นอะไรดีใจนะดีดีนะคือคุต้องเตือนตัวเองไงว่าผมมัดติดผมว่าเผื่อพาดขึ้นมาผมก็ยังมีเชือกอีกเส้นหนึ่งถ้าเกิดผมฟังคนนู้นฟังคนนี้ผมไม่ได้สติผมก็ทำอย่าไม่ถูก ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่ออกมาตะกี้หน่อยครับว่าเราออกได้ยังไงครับก็ถ้าจะออกมาก็คือว่ายังไงเราก็ยังมีเชือกอีกเส้นหนึ่งรอเราอยู่มือเราก็อีกอันหนึง่งถ้าเกิดเราลากขนมาเราปล่อยเชือกก็ยังอยู่ก็คือเคยปลูกใต้น้ำพอพออได้เหรอใชนๆที่นี่พี่พี่พี่มีมามาจากไหนอ่ะเคยเป็นทหารมาก่อนโอ้เป็นอาหารมาก่อนก็เลยเอาเอาเราจิตที่ว่าใส่เชือกมามามาใช้แล้วก็เป็นอาหารเรือมาก่อนเราเลยประมาณนี้แล้วครับก็เป็นนายอมาก่อน